สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศ พี่น้องผู้ใช้แรงงานต่างดินแดนทางเมืองนอกเมืองนาเด้อ ช่วงสวยๆ นี่ก็พ้อกับช่องลุงอ้วนบ้านนาคือเก่าแล้วพี่น้อง นี่ลุงอ้วนรับหน้าที่เลี้ยงงัวครับ ให้ลูกมาขับรถ ปรับที่ไฮ่ที่นาซอย ลุงอ้วนก็เลยรับหน้าที่เบิ่งแยงงัวแทนเขา จ๊ะเอ๋ โอ้ ขี้ดื้อใหญ่นี่ ฝนตกมาสองสามมื้อ หญ้าป่งกะบ่ทันงัวกินพี่น้องเอ้ย ให้ลูกมาปรับไฮ่ปรับนาแทน พวกคนหนุ่มคนแน่น ขี้หินพี่น้องเอ้ย รถยอกรถถังนี่ก็นั่งบ่ไหว หินก้อน หินก้อน โคตรเหลือหลาย นาลุงอ้วน ที่แนวเดียวเด้พี่น้องเอ้ย ปล่อยเป็นนาเหี้ยอะไรก็เลย มาปรับมาไถ เฮ็ดคันไฮ่คันนาใหม่ซะดอก เตรียมการแล้วพี่น้องเอ้ย เตรียมการลงไฮ่ลงนาแล้วบัดนี้ มีนา เมษาสิออกมาเนี่ยก็เริ่มไถไฮ่ไถนา หลังเมษาทางบ้านลุงอ้วนก็เริ่มหว่านข้าวเด้พี่น้อง ที่ 29 20 นี่ก็หว่านข้าวนาปี ฮะ ว่าหินหลายว่าซั่น <laughs> ว่าหลายเฮ็ดแน่เนาะ ก้อนแล้วพี่น้อง ไอ้โคกหินครับ ลองดู แต่แนวเดียว คอยเฮ็ดคอยทำหมดแล้ว บ่เฮ็ด ตำบ่ลืมบำกระมุนหมดเท่ารถอะ ธรรมดาเลย หิน พี่น้องเอ้ย ถ้าลุงบัวเนี่ยโคกหินครับเนี่ย เอาไปทำว่านเขาสนอกพี่น้องเอ้ย ปล่อยเป็นหน้าเหี้ยไป เลี้ยงงัวท่านก็เลย มาปรับ ไปให้พ่อได้ว่านเขา แต่ว่าหินนี่แหละอีพ่อเอ้ย ดันดอกบ่หวัดไหวแล้วเนี่ย เลี้ยงงัว โคกหินกอง มีแต่หิน หญ้าก็ปงนำงัวกินกับบ่ทัน หญ้าก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่ก็มีแต่กองหินแหละ ประเทศอันนี้ บรรยากาศ ยามใกล้เที่ยงพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัว ฟังเสียงกะลงกะเลง ทงน้ำทา งัวก็อึดหญ้าแล้วก็หลายตัวเลยก็ขาดน้ำเลี้ยงพี่น้องเอ้ย โสบๆ เก็บเสียบ ยังเป็นแม่ลูกอ่อนนำละว่าเพิ่นก็ได้ แกนนมเพิ่น โอ้ ขี้ดื้อแล้ว เพื่อนอะ ไปมึง เอา เอา โอ้ มันเห็นหมา เอา เอา บรรยากาศยามสวยๆ ใกล้เที่ยงพี่น้องเอ้ย ใครอยู่ลมเย็นสบายมื้อนี้ ยินแต่ข่าวว่าฟ้าฝนทางอื่นเปิดหลังคาบ้านหลังคาเฮือน บ้านลุงอ้วนครึ้มมื้อซื่อบ่ตกพี่น้องเอ้ย ตกแต่ว่าอาทิตย์มังหันละ เติบหนึ่งอยู่ แม่ แม่ ขี้ดื้อ ขี้ดื้อเอ้ย นาก็หินคักพี่น้องเอ้ย พี่น้องทางอื่นบ่มีหินมาขนเอาเด้อ ขนเอาจากไฮ่จากนาให้ได้นี่ ให้ฟรี <laughs> มาขนเอาโลด หินก้อน มันปลาไปทีเดียวพี่น้อง ไถลงมาได้ ปล่อยเป็นอาเหียเลย เดี๋ยว ก้อนเงินก้อนคำยิงเสียแค่นี้เว้ย โอ้ หินคักหินเนี่ย เอาคือไปใกล้หางรถไถเขาแท้เลย สองสิงห์นี่ มาเบิ่งรถไถก็เป็นมาฮะนี่ <laughs> บ่เคยเห็นรถไถบ่มึงอะฮะ โอ้ สองสิงห์นี่ ช่วงเที่ยงๆ นี่ปล่อยไปไสบ่ทันได้แล้ว งัวก็ได้ หมดละ บ่ายโมง นี่ได้ปล่อยออกนอกสถานที่ ให้เพิ่นไปทัวร์จักหน่อย มื้อนั้นลองปล่อยลงเบิ่ง โอ้ย ทัวร์รอบทิศ แม่เขาส่งลงมาธรรมดา เผลอว่าเนี่ย ไอ้สัตว์หน้าขน บรรยากาศยามเที่ยงก็สิประมาณนี้ละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ผู้เข้ามาเบิ่งคลิปของลุงอ้วนก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจลุงอ้วนนี่เด้อพี่น้อง ขอความสุขความเจริญ เป็นของพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ